สวัสดีเจ้า ที่นี่จื้อล้างอัดฉีดบริการเอเลี่ยนคาร์วอช ทางเราจะมีบริการล้างอัดฉีดเครื่องอัตโนมัติไร้การสัมผัส สำหรับเครื่องตรงนี้เราจะใช้เวลาประมาณ 6 นาที ในราคาเริ่มต้น 130 บาท ส่วนลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะล้างภายใน ทางเราก็จะมีบริการโดยเข้าสู่ในไลน์นี้ สำหรับรถเล็กในราคา 200 บาทต่อคัน สำหรับรถใหญ่ในราคา 250 บาทต่อคัน เอเลี่ยนคาร์วอชเฮาให้บริการเกี่ยวกับล้างอัดฉีด สำหรับเครื่องอัตโนมัติไร้การสัมผัส คือเครื่องนี้เหมือนกับว่า โปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็จะทำตามโปรแกรมคือ ชำระรถ แล้วก็เคลือบ น้ำยาสลายคราบ เพื่อที่จะเอาแบบฝุ่นละออง หรือว่าฝุ่นอย่างติดรถเนี่ยทำให้การชำระล้างเนี่ยง่ายขึ้น พอน้ำยาสลายคราบเสร็จเนี่ยก็จะมีโฟมล้างทำความสะอาดรอบตัวรถ อีกทีหนึ่งเพื่อความสะอาด สะอาดมากมากกว่าเดิม พอหลังจากนั้นเราก็จะ ล้างน้ำ มันเป็นล้างไอ้ความดันแรงดันน้ำ ประมาณ2 รอบ เพราะฉะนั้นรถจะสะอาดมาก ล้างรถด้วย แรงดันของน้ำเสร็จ ก็จะเป่าให้แห้ง โดยใช้น้ำยาสำหรับทำให้รถแห้งอย่างรวดเร็ว การในล้างรถเครื่องอัตโนมัตินี่เราจะใช้เวลาประมาณ 6 นาที เราจะเน้นไอ้บริการรวดเร็วภายใน 6 นาทีที่เราจะเน้นลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ต้องการใช้เวลาในการล้างรถ เหมาะสำหรับอย่างยิ่งที่จะมาหาเราได้เลย ประทับใจทุกท่าน สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะมาเอเลี่ยนคาร์แคร์ท่านมาจากเข้ามาจากในเมืองมาถึงสี่แยกบวกคกศรีวิไล ท่านสามารถเลี้ยวซ้ายเดินทางมาอีกประมาณ 800 เมตร ท่านก็จะมีสังเกตดูจากว่าจะมีตัวเอเลี่ยนโบก ยินดีต้อนรับแบบเข้ามาในร้านได้เลยเจ้า